ต่อมาก็จะลองไปที่เครื่องเล่นวิดีโอกันบ้างนะครับ ก็จะเป็นรายการ วิดีโอทั้งหมดนะครับ อยู่ในเครื่องเล่นมีเดีย หน้าตาเครื่องเล่นก็จะ คล้ายๆกับเครื่องเล่นเพลงนะครับ สามารถที่จะแสดงผลแบบเต็มจอได้โดยการ กดปุ่มดอกจันนะครับ ก็จะแสดงผลแบบเต็มจอ
ดึกดื่นค่ำคืนนี้ไปไปไปปาร์ตี้อยากสั่งบรันดีแต่เงินไม่มีก็สั่งเบียร์ดีกว่า Enjoy เลยคืนนี้ใครใคร
ความรักของเรายังมีอยู่ใช่ไหม ในความฝันเรายังมีกันใช่ไหม ใจจากนั้นมันจึงต้องเปลี่ยนไป และความรักของเรายังคงเหมือนเดิมอยากจะขอให้เธอได้โปรดอย่างนี้